มาแล้วจ้าทุกคนวันนี้ป้าจะมา ทำเล็บลายลูกแก้วโฮโลแกรมแล้วก็ออมเบรนะคะ ก็วันนี้มีเทคนิคหลายอย่างเลยนะคะเป็นการ ใช้เทคนิคการเติมโคนนะคะสำหรับมือใหม่เนาะ มันก็จะมีอยู่ในวิดีโอนี้ทั้งหมดเลยนะคะการเติมโคนเล็บเจลนะคะ แล้วก็ทำดึงสีลูกแก้วโฮโลแกรมนะคะแล้วก็ทำออมเบร ก็ถอดเล็บเก่ากันออกนะคะ เอาสีเก่าออกนะ ขั้นตอนนี้ก็ มันมือหน่อยนะคะใช้หัวเจียคาไบนะคะ ก็ มันจะมีความหยาบและร่องลึกของหัวเจียนะคะงานหนักๆงานหนาๆตัวนี้ทำได้เร็วมากเลยนะคะ เก็บได้ เร็วค่ะเคลียร์ออกได้เร็วมากเลย ตัวนี้ใช้ดีทันใจ นะคะ พอหลังจากเจียสีออกแล้วนะคะก็จะเป็นหัวเจียทองเหลืองตัวนี้นะคะเขาจะมีความละเอียดสูงเก็บงานเก็บรายละเอียดต่อจากหัวเจียคาไบก็คืองานหยาบเมื่อกี้นี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น ทำให้ มีความ smooth เก็บส่วนที่มันเกินส่วนที่มันแบบไม่สม่ำเสมอนะคะให้เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นต่อจากหัว คาไบเมื่อกี้นี้นะคะ ก็อันนี้จะมีความละเอียดสูง นะคะหัวเจียเขามีความละเอียดนะคะก็จะเจียออกไม่ได้หยาบนะคะ ก็ทำให้ เนื้องานมีความ smooth นะคะแล้วก็สามารถควบคุมได้เราไม่ต้องการให้เอา เจลออกมากแล้วนะคะตอนนี้เราต้องการ เก็บทรง ทีนี้ก็เป็นการใช้หัวเจียนะคะเก็บตรงมุม ปลายเล็บเรานะคะเพื่อจะทำการเปลี่ยนทรงนะคะจาก ทรงคอฟฟินเป็นอัลมอนด์นะคะ ก็อันนี้ก็ ง่ายๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะไม่ต้องรีบหัวเจียเราก็ใช้ความถี่ ความ เร็วต่ำหน่อยนะคะเพื่อการควบคุมได้ง่ายไม่ให้เราเสียทรงนะคะป้าจะค่อยๆทำสังเกตนะคะ แค่เจียขอบนิดเดียวทรงเปลี่ยนเลยนะคะ อันนี้ ง่ายมากก็เป็นครั้งแรกอีกเช่นเคยนะคะ เพราะส่วนมากป้าจะทำครั้งต่อครั้งคือทำแล้วก็ถอดแล้วก็ลงใหม่ ทีนี้ป้าต้องการถนอมหน้าเล็บนะคะ ป้าก็เลยทำวิธีการใส่ เป็นเจล แล้วเวลาเราถอดลายปุ๊บเราก็มาใส่ลายใหม่ โดยที่เราไม่ต้องทำลายหน้าเล็บตัวเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เสร็จ ขั้นตอน นี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการตะไบเก็บ ข้างนะคะ เก็บทรงให้มีความ ละมุนมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความโค้งมนรับกันนะคะ ความยาวระดับเท่ากันนะคะ อันนี้ขั้นตอนสำคัญนะคะ ทรงสวยไม่สวยอยู่ที่เรา นะคะ ก็ สำหรับมือใหม่นะคะ ก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ ประสบการณ์ก็จะสอนเราไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราเข้าใจงาน เรามองงานออก งานจะออกมาดีขึ้นไป ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวเจียเซรามิกนะคะ ป้าจะเก็บ ใต้เล็บนะคะสำหรับเล็บธรรมชาติที่มันยาวออกมานะคะ ก็ป้าก็จะเจียออกนะคะ เพราะเป็นการเติมโคลนเนาะ มันก็จะมีรอยเล็บเก่าของเราโผล่ ยาวยื่นออกมา เราก็จะเจียออก แล้วก็ทำให้เขาสะอาด ดูสะอาดสะอ้านด้วยนะคะ ก็ เก็บความเรียบร้อยนะคะอันนี้ แล้วก็มาใช้ตะไบบัฟนะคะ ใบบัฟตัวนี้ก็จะเป็นการเชื่อมให้มีความ smooth เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตะไบเก็บให้เนียนนะคะ เก็บทรง ให้สวยงามนะคะ ก็ นี่ออกมาแล้วนะคะ นี่ยังไม่ได้เติมโคนเนาะ หลังจากที่เราเคลียร์สีเก่าออก เก็บรายละเอียดที่เรา ตะไบให้มันเนียนนะคะ เพื่อจะมาทำการเติมโคน ทีนี้เราจะมาทำการตัดหนังกันก่อนนะคะ เคลียร์ ช่วง cuticle นะคะ ดุนหนังนะคะ เพื่อการ ต่อที่ คงทนนะคะ ไม่ไปเกยหนัง ไม่ไป ทับ หนังนะคะ ก็จะทำให้เล็บต่อของเราอยู่ได้ทน ก็ทำการ ใช้หัวเจียดุนหนังนะคะ ก็จะเป็นหัวกลมๆนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ ปลายจะออกแหลมๆนิดนะคะ เป็นการดุนหนังขึ้นมานะคะ หัวเจียอันนี้ป้าก็จะใช้แบบเดินหน้า เราใช้แบบเดินหน้าเราก็ใช้แบบ ไปฝั่ง ทางซ้ายมือนะคะ ก่อนเลยก็คือไล่มาทุกนิ้วเลยนะคะ ไล่ไปให้ครบทุกนิ้ว นะคะ โดยการกด ไปที่ตัว F นะคะ การเดินหน้า ทีนี้เราก็มาปรับเป็นตัว R ตัว R นี่ก็จะเป็นการถอยหลังนะคะ มันก็ มาเคลียร์อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไล่ไปทุกนิ้วเช่นเคยนะคะ ทำจนครบทุกนิ้วนะคะ มันเป็นการทำงานที่ง่ายนะคะ เพราะว่า ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยการหมุนของรอบ ใช้ไม่เหมือนกัน ถ้าใช้เหมือนกันเนี่ยมันเหมือนพอเราใช้เดินหน้าแต่เรามา ดึงจากข้างหลังเนี่ยมันก็เหมือนกับ มันไม่ค่อยคมนะคะ อันนี้ก็ต้องใช้งานให้ตรงกับ จุดประสงค์นะคะ มันจะดีนะคะ เครื่องเจียเราเนาะ ทีนี้ พอหลังจากเคลียร์ หนังเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตัด เปิดหนังแล้วเราก็จะมาตัดนะคะ ตัดหนังออกโดยใช้น้ำยาหนังนิ่มนะคะ เข้ามาเป็นตัวช่วยในการที่เราจะตัดได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ถ้าหากไม่ใช้เนี่ยมันเหมือน เราตัดแห้งเนี่ยมันจะเข้าเนื้อได้ง่าย ถ้าไม่ใช่มืออาชีพเนาะ มือใหม่อย่างเราก็ต้องหาตัวช่วยนะคะ เพื่อเป็นการให้หนังเขาพองตัวขึ้นมา เราก็จะตัดได้ง่ายนะคะ ถ้ามันแห้งเนี่ยมีความเสี่ยงที่เรา จิกกรรไกรลงไปปุ๊บมันมีสิทธิ์ที่จะเข้าเนื้อได้ แล้วก็เลือดออกอะไรแบบนี้นะคะ ก็ หาอะไรที่มันเหมาะกับเรานะคะ เพื่อในการทำงานที่ง่าย นะ สิ่งสำคัญเลยคือเราต้องเน้นเอาเราเป็นหลักนะคะ เพราะเราเป็นคนทำงานเนาะ ก็ต้องเลือกเอาที่เราแบบถนัด มันก็จะทำงานออกมาได้ดี แล้วก็น่าจะคล่องแคล่วว่องไวด้วยนะคะ อันนี้ก็มันก็จะง่ายเลยค่ะ ทุกคนดูสิ เวลาตัดป้าก็ไม่ได้ต้องเกร็งอะไรมาก เพราะหนังมันพองขึ้นมา เราหนีบกรรไกรขึ้นไปยังไงมันก็ไม่ค่อยไม่โดนเนื้อ นะคะ หลังจากตัดเคลียร์หนังเรียบร้อยแล้ว เราก็มาลงน้ำยาไล่ความชื้นนะคะ เป็น สเต็ปที่ก่อนที่เราจะลงเจลนะคะ ทำเหมือนกับ ทำเล็บ ทั่วไปนะคะ ไล่ความชื้นก่อนนะคะ ช่วงโคนเล็บที่มันโดนเจียไปนะคะ เป็นเล็บธรรมชาติของเราก็ ป้องกันไว้ก่อน คือกันความชื้นไล่ความชื้น หลังจากนั้นแล้วก็ใช้น้ำยาพรามเมอร์นะคะ เพื่อการยึดเกาะ เสร็จแล้ว เราก็เติม ทา base coat นะคะ ไล่ขั้นตอนให้ถูกทุกคน ถ้าเราจำขั้นตอนได้ รายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยเราเหมือนกับสมองเรามันเหลือแล้วประมาณนั้นนะสมองเราไม่ต้องมาโฟกัสเรื่องขั้นตอนแล้วเราก็จะไปโฟกัสสิ่งอื่นนะคะ มันเหมือนกันการ up skill ของเรามันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราถูกฝึกเนี่ยยังไงอ่ะมันก็ไม่ย่ำอยู่กับที่อยู่แล้วทุกคนมันจะต้องขยับขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ป้าดูจากตัวเองนะคะลองไปหาคลิปเก่าๆของป้าดูนะการทำงานไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะ อ่ะอันนี้เป็นการ เติมโคนนะคะป้าตักมา1บอลนะคะใช้ เติมที่โคน ลงไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกนิ้วหนึ่งค่ะมันยังมี อ่ะ อันนี้ เก็บด้วย liner นะคะพู่กัน liner ข้างขอบ ของเรา ออกมาแบบอวบอิ่ม หงายเล็บนิดนึงนะคะหงายมือนิดนึงให้เจลเขาไปไหลไป เป็นท้องช้างนะคะก็ให้เขาแบบมีความนูนหลังเต่า ให้ดู สวยงามนะคะ เก็บขอบให้ดีนะคะคุมให้มิดนะคะ ทาให้ทั่วถึงนะคะดึงให้ทั่วถึง หงายแล้วก็พอกลับขึ้นมาแล้วก็ล็อกไฟเลยนะต้องรีบล็อกนะคะเดี๋ยวเขาจะคืนตัว เดี๋ยวมาดูกันนิ้วนี้นะคะ เมื่อกี้พากไม่ทันอันนี้เลย แตะมา1บอลนะคะ ให้ใกล้โคนแต่ไม่ถึงกับชนโคนนะคะแล้วเราค่อยๆดันให้เต็ม ช่วงหน้าเล็บ cuticle เนี่ยเราค่อยๆดันดันดันแล้วก็ลูดตรงกลางลงมาแล้วก็ค่อยๆไล่ โยกซ้ายโยกขวานะคะ อันนี้ก็ใช้พู่กัน liner เก็บขอบนะคะให้เข้าทั่วถึง จะความนูนเป็นหลังเต่า เราจะไม่เน้นที่ปลายเล็บนะคะทุกคนเราจะดึงเอาไปถมที่โคนเยอะหน่อยแล้วช่วงปลายเราก็ใช้พู่กัน liner ดึงมาบางๆถ้าหากดึงมาเต็มใส่เป็นก้อน ปลายเล็บเราจะหนานะคะ มันก็จะเป็นงานงอกให้เราต้องไปตะไบต้องไปเจียนะคะอย่าลืมหงายมือนะคะให้เป็นตกเป็นท้องช้าง จะมีความสวยงามแล้วก็ล็อกด้วยไฟ ก่อนล็อกเราก็เช็คนิดนึงนะคะไม่ใช่ว่าใช้ไฟล็อกเลยนะคะเช็คนิดนึงว่าตรงไหนมันยังไม่สม่ำเสมอเราก็ใช้ พู่กันเกลี่ยได้นะคะออกมาแล้ว เนี่ย โชว์อีกสักนิ้วนะคะเพราะว่าคลิปวิดีโอการเติมโคนป้ายังไม่เคยได้ทำนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกในแนวแบบแนวทางการเติมโคนเล็บเจลนะคะ ใส่ลงไป1ก้อน1บอลแล้วก็ดันให้มันชนโคนนะคะแล้วก็โยกซ้ายโยกขวา ดึงตรงกลางลงมาถึงปลายบางๆนะคะไม่ต้องกด โยก แล้วก็เกลี่ย นะคะสังเกตว่าเราจะไม่เน้นเนื้อเจลมาที่ปลายเล็บมากๆนะคะเราจะเอาแค่บางๆผิวๆเพื่อพอได้คุมหน้าเล็บนะคะ เนื้อเจลส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่ตรง cuticle นะคะตรงหลังเต่าท้องบนตรงช่วง โค้งตรงช่วง เขาเรียกอะไร โคนเล็บนะคะ หงายมือนะคะหงายมือแล้วก็กลับขึ้นมาเช็คนะคะทุกคนตรงไหนมันยังไม่ดีตรงไหนมันยังไม่เสมอดูเช็คด้วยตาเรา เพราะหากเราเช็คดีแล้วขั้นตอนสุดท้ายเราจะตะไบน้อยมาก นะคะเพราะมันเนียนแล้ว มันเกือบ 100% แล้วเราก็จะงานเราจะน้อยอ่ะก็ล็อกไฟเลยนะคะ ต้องรีบล็อกนะคะเดี๋ยวเข้าอบอีกทีนะป้าล็อกก่อน เรียบร้อยออกมาแล้วนะคะใส่ทุก นิ้วแล้วทีนี้เช็ดเอาความ เหนียว ของเจลออกนะคะ เรามาตะไบบัฟเลยค่ะ เก็บ ตะไบนิ้วตัวเองอาจจะจับ ตะไบไม่ค่อยถูกดูไม่เหมาะ ดูเหมือนคนไม่เป็นนะคะเพราะว่าตะไบตัวเองทำตัวเองเนี่ยมันจะเอาท่าทางทะมัดทะแมงก็ไม่ค่อย เก็บนะคะบัฟให้เชื่อมกันนะคะตรงไหนที่มันนูนตรงไหนที่มันไม่ ตรงไหนที่มันเป็นคลื่นก็ บัฟให้เขาเชื่อมกันนะคะมีความเรียบเนียนสม่ำเสมอ นี่เลย แม่มันถูกใจจริงๆถูกใจป้าจริงๆคือมันได้อย่างใจเลยอะค่ะออกมานี่อู้ยใจฟูเลยนะทำตัวเองนี่แหละค่ะ <laughs> เพราะเราเห็นการพัฒนาของตัวเองนะทีนี้เราก็มาเติม เบสนะคะ เติมเบสเพื่อการเตรียมหน้าเล็บก่อนทาสีลงไปป้าจะทาสีอีกรอบนึงนะคะป้าทาเบสเชื่อมก่อนเนาะเพื่อให้สีเขาเรียบเนียนเป็นการเก็บงานอีกทีนึงนะคะ จริงๆจะทาก็ได้ไม่ทาก็ได้แต่ป้าคิดว่าทาดีกว่าเพื่อความเรียบเนียนนะคะ ก็เป็นการทาให้เล็บมันเนียนนะคะ เพื่อเป็นการรองพื้น เวลาเราทาสีนี่สีสุขภาพดีก็จะเป็นโทนสีเดียวกับ เล็บเจลที่ต่อไปนะคะแต่ว่าป้าต้องการให้เขา เข้มขึ้นมาอีกสักน้อยให้มันทั่วถึงเพราะมันโดน เจียออกตะไบออกแล้วป้าใส่เจลใสลงไปมันก็จะไม่ค่อย ทั่วถึงนะคะก็ทาบางๆหนึ่งรอบนะคะไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าเรามีสีเดียวกันกับ เป็นรองพื้นไปแล้วนะคะ สีเดียวกันเลย <laughs> แต่ป้าจะทาให้มันดูแบบดูสม่ำเสมอนะคะ เพราะเวลาเราเจียออกไปแล้วสีเจลมันจะไม่ค่อยสม่ำเสมอเพราะป้าเติมโคนใสนะคะแบบเติมใหม่คือเป็นเจลใส ก็ทาให้เขาแบบมีความสม่ำเสมอ เป็นสีสุขภาพดีนะคะ ทุกคนฝึกเป็นยังไงบ้างคะ ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะ การฝึกของเราเป็นยังไง ฝีมือพัฒนาขึ้นไหม ส่งภาพมาโชว์กันก็ได้นะคะ ถ้าใครฝึกอยู่อะไรอยู่ ไม่ต้องแบบอายนะคะ คือไปค้นดูคลิปเก่าๆป้าได้นะคะ มันดูแล้วแบบป้าอายตัวเอง <laughs> ณ ตอนนั้นคือเราก็ว่าเราดีแล้วนะ แต่มาดูตอนนี้ โอ้ มันคนละเรื่องนะคะ อันนี้น้ำยาทำ blooming gel นะคะ เป็นน้ำยาที่ใช้ทำลายหินอ่อนนะคะ ป้าจะทาบางๆ เพื่อเป็นการทำออมเบรนะคะ ขั้นตอนนี้มาโชว์กันเลยนะคะ เอาสีอีกโทนสีหนึ่งนะคะ มาทำออมเบรนะคะ ก็คือหลังจากทาน้ำยา blooming gel ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็หยด จุด หยดลงไป1หยดนะคะ สีคนละโทนสีกันกับเมื่อกี้นะคะ ก็มาทำเกลี่ยให้เขาแบบกระจายออกเป็นลักษณะลูกวงกลมแบบกระจายออกนะคะ ก็จะได้โทนสีที่แตกต่างก็เข้าไปล็อกนะคะ หลังจากล็อกเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นสีโฮโลแกรม ลูกแก้วโฮโลแกรมนะคะ ไปไวเลยนะคะ ไม่ได้โชว์ขวดเลยเนาะ ในชั่วโมงที่ป้าทำเนี่ย บางทีป้าแบบตั้งใจอยู่กับงานจนลืมโชว์ขวดสีอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้ออกมาโชว์นะคะ ก็อันนี้ป้าก็ทา สีโฮโลแกรมเป็นลูกแก้วทาทับได้ทุกสีนะคะ อันนี้ก็ดึงนะคะ ใช้แม่เหล็กเป็นหัวกลมๆนะคะ จะดึงได้แบบนี้ ดึงตรงขอบค่ะ พอทาแล้วก็ดึงขอบ ดึงวนซ้ายวนขวาไปมานะคะ ลองไปฝึกกันนะคะทุกคน ถ้าตัวสี่เหลี่ยมมันจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้ มันจะอีกอย่าง จะดึงได้ยากกว่า เพราะทรงเล็บเราเป็นทรงโค้ง ใช้ตัวกลมจะดีมากเลยนะ ป้าลองทั้งสองแบบแล้ว แต่ว่าป้าว่าตัวกลมมันจะตอบโจทย์มากกว่าในงานแบบนี้นะคะ ทรงอัลมอนด์นะคะ นี่ขึ้นดีมากเลยค่ะ อุ้ยขึ้นดีจริงๆ ป้าว่ามันเกี่ยวกับแม่เหล็ก ป้าใช้แม่เหล็กทรงเหลี่ยมมันไม่ค่อยขึ้นเท่าอันนี้ อันนี้จะขึ้นดีมากเลยนะคะ ก็ได้เทคนิคไปทั้งสองอย่างนะคะ ดึงทาแล้วก็พอทาเราก็ดึงด้วยตัวแม่เหล็กกลมๆตามขอบเลย วิ่งตามขอบเล็บไปเลยนะคะ ทีนี้ก็เป็นการเติม glitter สีเงินนะคะ สีทองนะคะ glitter แบบละเอียดนะคะ ป้ามาทำขอบอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อความวิ้งวับนะคะ double กันไปเลยนะคะ เขาเรียกว่างงตาแตก <laughs> อันนี้งงในความวิ้งวับนะคะ งงตาแตก โฮโลแกรมไม่พอต่อด้วย glitter นะคะ glitter สีทองอีก ทีนี้เป็นการ ใส่อะไรเบาๆนะคะ ป้าโชว์แค่1นิ้วนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะคลิปมันค่อนข้างจะยาวแล้วนะคะ คลิปนี้ ก็เติมมุกค่ะ มุกกับไข่ปลานะคะ เที่ยวนี้มีติดอะไรนิดหน่อยนะคะ ตามสไตล์ของป้านะคะ น้อยแต่มาก นะวันนี้เราก็จะได้เทคนิคออมเบ นะคะ ดึงลูกแก้วนะคะ การเติมโคนนะคะ โอ้หลายอย่างกันทีเดียว วันนี้ได้เทคนิคป้าที่ป้าเอามาฝากนะคะ แล้วเล็บก็สวยเนี่ยเป็นการฝึก ฝึกและฝึกเท่านั้นค่ะทุกคนกว่าจะได้แบบนี้ป้าก็ ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ ไล่ดูคลิปเก่าๆได้นะคะ มันมาจากไม่รู้ก่อนเลยนะคะ อันดับแรก พอหลังจากนี้เราก็ทา top coat แล้วปิดงานแล้วนะคะ ทุกนิ้วทำเหมือนกันหมดนะคะ ป้าจะโชว์แบบสั้นๆ ไม่โชว์ทุกนิ้วนะคะ ก็คือ เรียบร้อยทา top coat แล้วนะคะ งานก็จะออกมาอุ้ยมันฉ่ำมากเลย นะคะ อันนี้สีนี้แบบนี้ไม่เกี่ยงเล็บมือเด็กมือผู้ใหญ่นะคะ มือป้ายังดูเด็กเลยแต่เล็บลายแบบนี้ก็เป็นแปลกนะคะ มันไม่เน้น แบบ สีมันไม่ สีเขาไม่ค่อยชัดมาก สีเขาเป็นโทนธรรมชาติ มันก็ทำให้เราดูแบบ หนังมือเรามันดูซอฟต์ มันจะไม่โฟกัสแบบ บางสีมันทำให้ผิวหนังเรามันดูแบบสีชัดเข้ม ทำให้เราดู โอ้โห หนังมือมันเหี่ยว แต่สีเนี้ยไม่เหี่ยวนะคะทุกคน ทำให้ดูหนังตึงเลยนะ ต้องพูดตรงๆเนาะ ก็ทำให้ดูนิ้วเด็กนะ ดูสิคะ ก็ทำให้เราดูว่า โอ้ ดูสดใสจังเลย ดู นิ้วอิ่มนะคะ ทา top coat ไป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่ติดตามชมจนมาถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe กดติดตาม พูดคุยส่งข้อความเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ คนที่ยังไม่ติดตามก็กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวป้ามีคลิปวิดีโออะไรใหม่ๆ ป้าก็จะมาแชร์ เวลาป้าโพสต์เขาก็จะได้แจ้งเตือนนะ เพื่อไม่พลาดนะคะ รับชมเพื่อเป็นการฝึกมือหรือชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ อันนี้ป้าก็ ต้องบอกเลยว่ามันสวยมากนะคะ วันนี้แบบอุ้ยนิ้วมือดูเด็กเลยนะคะ สีนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดี